สวัสดีค่ะคุณอาทิตย์ สวัสดีค่ะนักลงทุน ก็วันนี้อะนะคะเรามี preview กันก็คือตัว SAWAD SAWAD อะนะคะงบ หนึ่ง คิว สองห้า เราคาดว่ากำไรเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ล้าน กำไรจะลดลง สองเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q on Q อะนะคะ ตัวที่อยากที่จะไฮไลท์เนี่ยอย่างแรกค่ะคุณอาทิตย์ก็คือในเรื่องของตัว NIM NIM อาจจะเห็นการลดลงทั้ง
ครับ
year on year แล้วก็ Q on Q อะนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามาจาก port mix ถ้าจำได้เนี่ย SAWAD เขาพยายามลดพอร์ตในฝั่งของตัวเช่าซื้อมาทะมาตลอดทาง อย่างที่เราทราบกันว่าช่วงที่ผ่านมาเช่าซื้อมันมีปัญหานะคะ มันก็เลยทำให้ port mix ที่เปลี่ยนไปเนี่ยกระทบ yield นอกจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีบางส่วนไปช่วยเหลือลูกหนี้น้ำท่วมด้วย อันนี้ก็กระทบในฝั่งของตัว yield on loan เช่นกันอะนะคะ point ที่สองที่อยากจะไฮไลท์ก็คือในฝั่งของตัว OPEX ค่ะคุณอาทิตย์ คุณอาทิตย์จะเห็นว่าลดลงค่อนข้างเยอะเลยทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ตัวนี้อะนะคะเป็นสิ่งที่เราค่อนข้างชอบเลยที่ที่มันลดลง เพราะว่ามันลดลงมาจากขาดทุนรถยึดที่มันลดลงค่ะ meaning มันคืออะไร meaning มันก็คือว่าช่วงที่ผ่านมาที่ SAWAD เขาพยายามคุมพอร์ต พยายามจัดการในฝั่งของตัว เอ็น พี แอล พยายามช่วยเหลือลูกหนี้มันเห็นผลแล้ว ก็คือง่ายๆว่าเห็นว่า
ครับ
loss on sale มันลดลงอะนะคะ ซึ่งเราคาดว่าถ้าทิศทางมันเป็นแบบเนี้ยไตรมาสหน้าน่าจะกลับสู่ระดับปกติได้อะนะคะ ประเด็นสุดท้ายก็คือในฝั่งของตัว เอ็น พี แอล ค่ะ เอ็น พี แอล เนี่ยเราคาดไว้ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างใกล้เคียงกับ สี่ คิว สองสี่ เลย ก็คือพูดง่ายๆว่าสถานการณ์แบบนี้ เศรษฐกิจที่มีความเปราะบาง แล้วก็ยังมีความไม่แน่นอน แต่เขาคุม เอ็น พี แอล ได้เนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าถือว่าค่อนข้างเก่งอยู่เหมือนกัน ก็อันเนี้ยเป็นในฝั่งของตัวงบ SAWAD อะนะคะ ซึ่งวันนี้อะนะคะ เรามีการปรับในเรื่องของตัวประมาณการปี สองห้าสองหก อันนี้สิ่งที่เราปรับอะนะคะ ก็มาจากภาพใหญ่เลย ก็คือมีการปรับลดในฝั่งของตัว จี ดี พี แล้วก็ในเรื่องของตัว policy rate อะนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยของตัว SAWAD เขาจะ net ๆแล้วเนี่ยเป็นบวก ก็คือหลักๆเลยเนี่ยพอ policy rate ลง ต้นทุนทางการเงินของเขานะคะ ก็จะลดลงเหมือนกัน มีการปรับคำแนะนำขึ้นมาด้วย เป็น buy นะคะ ราคาใหม่เนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบเก้า บาท ถามว่าทำไมเรากลับมาชอบ SAWAD อย่างแรกอะนะคะ วันที่ สามสิบ นี้ค่ะ คุณอาทิตย์มาลุ้นกันว่าทางกนง.เนี่ยจะลดดอกเบี้ยหรือเปล่า ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเราอะนะคะ
ครับ
คาดว่าน่าจะเห็นการลดลงได้ ยี่สิบห้า basis point ซึ่ง SAWAD เขาเป็นบริษัทหนึ่งที่ได้รับประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลงอะนะคะ อันที่สองเนี่ย อย่างที่เราได้ไล่เรียงไปแล้วว่าเขาคุม asset quality ได้ค่อนข้างดี ดังนั้น part นี้อะนะคะ ที่เป็นหัวใจสำคัญของตัวกลุ่ม finance เนี่ย เรามองว่าตอนนี้เขายังทำได้ดีอยู่ ก็เลยทำให้เราค่อนข้างสบายใจอะนะคะ อย่างที่สามกำไรปี สองห้า น่าจะกลับมาเห็นการฟื้นตัวได้ก็ถึงแม้จะไม่เยอะนะคะแต่ก็น่าจะเห็นการเติบโตได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีที่แล้วที่ทรงตัวและอย่างสุดท้ายเนี่ยราคาหุ้นปรับลงมาค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันอะนะคะไม่ว่าจะเป็นภาพตลาดเองความกังวลในเรื่องของตัวเศรษฐกิจเองเรามองว่าบางส่วนเนี่ยสะท้อนไปในฝั่งของตัวราคาของตัว SAWAD แล้วแหละดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่า
อืม
timing ตรงนี้อะนะคะก็เป็น timing ในการซื้อราคาใหม่อยู่ที่ สามสิบเก้า บาทค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับคุณจูน เอ๊ะ ถ้าวันพุธนี้ กนง.ไม่ลดดอกเบี้ยขึ้นมาครับคุณจูน เราจะเปลี่ยนมุมมองกับตัว
ถ้า
SAWAD ไหม
อ่าถ้าสมมุติว่าเกิดไม่ลดดอกเบี้ยถามว่ามุมมองที่เรามอง SAWAD เปลี่ยนไปไหมบอกเลยค่ะคุณอาทิตย์ว่าไม่เปลี่ยนถามว่าทำไมมองเป็นแบบนั้นถึงแม้ว่าไม่ไม่ลดครั้งนี้อะนะคะแต่โอกาสที่จะลดลงในอนาคตยังมีตอนนี้อะค่ะที่เราคุยกันเรื่องตัวดอกเบี้ยเนี่ยมันยังเป็นขาลงอย่างอย่างที่เรารู้กันว่ามันคงไม่ใช่ขาขึ้นหรอกมันก็คือทรงกับลงอะนะคะซึ่งภาพโดยรวมของตัว
นี่ ครับ อืม ครับ
SAWAD เนี่ยดอกเบี้ยขาลงคือเขาได้ประโยชน์ค่ะ
อืม นะครับ ชัดเจนครับคุณจูนครับ นะครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับคุณจูน
ขอบคุณค่ะ